สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ ออมก็จะมาทำนายให้กับชาวสิงห์ในหัวข้อที่ว่าสิ่งดีๆที่จะเข้ามาใน 3 เดือนนะคะ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาใน 3 เดือน ชาวสิงห์คุณสามารถใช้วันที่ตามแบบตะวันตกมาดูออมก็ได้ ใช้วันที่แบบไทยมาดูก็ได้นะคะ หรือจะดูลัคนาดูราศีดูดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ได้ทั้งสิ้น ในชาร์ตเกิดของเพื่อนๆบางทีจะมีหลายราศีจะไม่ได้มีแค่ราศีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นว่าตัวเองเนี่ยมีส่วนของชาวสิงห์อยู่ในชาร์ตเกิดก็มาดูได้นะคะ หรือจะใช้ลัคนาใช้ราศีใช้อะไรมาดูได้หมด ขอเพียงเพื่อนๆมั่นใจว่าเพื่อนๆเนี่ยนะคะเป็นชาวสิงห์นะคะ ก็มาดูได้เลยนะคะ เอาล่ะเราจะมาเข้า topic กันนะคะ ชาวสิงห์ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาใน 3 เดือนค่ะ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาใน 3 เดือนของชาวสิงห์นะคะ Ace of Swords Ace of Cups Six of Cups The Justice <coughs> Seven of Pentacles ใต้สำรับนะคะ Four of Cups อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาใน 3 เดือน โอเค ออมมองเห็นนะคะ ชาวสิงห์คุณอาจจะ ประสบพบเจอกับ สถานการณ์ที่มันไม่ค่อยได้อย่างใจนะคะเอามาว่าใน 3 เดือนข้างหน้านี้นะ มันเป็นอะไรที่ตัวคุณเอง จะได้เจอกับสิ่งใหม่ๆนะคะ อันนี้ขออนุญาตทำนายไปในเชิงความสัมพันธ์ก่อนนะคะ มันเหมือนมันจะมีการ นะคะตัดสินใจ นะคะ เกี่ยวกับทางด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นการกลับมาของคนเก่าหรือเปล่า นะคะออมมองเห็นมันเหมือนมัน มีความรู้สึกนะคะ มันมีการตัดสินใจ ที่เกี่ยวข้องกับคนเก่าบางอย่าง ซึ่งออมไม่แน่ใจว่าชาวสิงห์คุณเองเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ของการรอชัดเจนกับคนเก่าหรือเปล่า นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนเก่าๆกลับมานะ แต่ว่าตัวคุณน่ะดูจะไม่ได้ตอบรับ นะคะ กับคนเก่าเท่าไหร่นะ อารมณ์มันเหมือนคุณเองมีกำแพงกับเขา หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยต้องการได้รับความยุติธรรม นะคะ แต่ว่า ถามว่าคุณรอไหมเอาว่าคุณแอบรอนะ แต่พอเขามาจริงๆตัวคุณดูไม่ค่อยจะได้ รับนะคะ รับคนเก่าที่กลับมาสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดมันเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆเนี่ย ออมมองเห็นว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่มันผูกพันกันมากๆนะคะมันผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นไปได้ว่า เรื่องความชัดเจนมันอาจจะยังคาราคาซังนะคะ คงจะยังไม่ได้ความชัดเจนใน3เดือนนี้นะคะก็อาจจะต้องดูรอไปก่อนอะไรเงี้ยก็ ทำให้ชาวสิงห์ค่อนข้างที่จะ เซ็งทีเดียวนะคะ ทีนี้อมจะอ่านแถมให้สักนิดนึงมันอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินก็ได้นะเอามองว่า สิ่งใหม่ๆที่เข้ามานะคะ เป็นสิ่งที่ถูกจริตกับคุณหมายความว่ามันเป็นสิ่งที่เข้ามาแล้วใช้สิ่งที่ติดตัวคุณมานะคะความสามารถพิเศษที่ติดตัวคุณมาเป็นสิ่งที่ติดมาตั้งแต่กำเนิดอะไรเงี้ย แล้วโอกาสตรงนั้นอะที่มันเข้ามานะคะออมมีความรู้สึกว่า บางทีเนี่ยนะมันอาจจะเกี่ยวข้องกับ การงานนะคะในลักษณะที่ มีคนเก่าๆนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการติดต่อกลับมาก็ได้นะคนเก่าๆเช่นอะไรเจ้านายเก่าลูกน้องเก่าสิ่งเก่าๆในอดีตบางอย่างนะคะหยิบยื่นนะคะสิ่งใหม่ๆอะไรบางอย่างให้คุณหรือเปล่าแต่คุณน่ะดูเอ๊ะไม่คุณคือคุณอาจจะรู้สึกไม่แน่ใจนะคะหรือว่ามันอาจจะเคยเป็นประเด็นอะไรกันมาก่อน นะคะสำหรับชาวสิงห์ที่รอคอยนะคะที่จะได้เซ็นสัญญานะคะรอคอยความชัดเจนกับสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการงานนะคะไม่ว่างานนั้นจะเกี่ยวข้องกับความสามารถที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิดเมื่อกี้ที่พูดใช่ไหมหรือ ความชัดเจนที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเก่าๆในอดีตนะคะเป็นงานเก่าในอดีตหรือเจ้านายเก่าลูกน้องเก่าอะไรก็ตามที่มันเข้ามาเพื่อนเก่าก็ได้นะที่หยิบยื่นนะคะโอกาสครั้งเนี้ยนะคะหรือมันเข้ามากับโอกาสครั้งเนี้ย ออมว่าตัวคุณเองก็น่าจะรอนะรอที่จะได้รับความชัดเจนนะคะรอเซ็นสัญญารอได้รับความชัดเจนอะไรเงี้ยนะคะส่วนเรื่องเงินเรื่องทองก็ดูแล้วยังเป็นเงินที่ยังต้องรอคอยอยู่ นะคะก็เลยกลายเป็นว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ หรือว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์น่ะชาวสิงห์ใน3เดือนมันกลายเป็นว่าตัวคุณเองเนี่ย นะคะดูแล้วจะไม่ค่อยสบอารมณ์นะเพราะฉะนั้นถ้าเงินได้มามันก็อาจจะได้มาไม่เท่ากับที่คุณรู้สึกคาดหวังหรือตั้งเป้าหรือเปล่านะหรือมันต้องรออะไรประมาณเนี้ย ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ก็นั่นแหละมันยังไม่ได้รับความชัดเจนมันยังไม่มั่นคง นะคะการงานก็เลยกลายเป็นเอ๊ะเหมือนตกลงเขาจะอะไรยังไงเมื่อไหร่นะแบบรอดูอยู่ว่ามันจะชัด นะคะจะชัดเจนได้เมื่อไหร่ยังไงอะไรเงี้ย เนี่ยนะเอาว่าถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยดูมีประสบการณ์อยู่นะเรื่องงานแต่ว่าดูคุณใจร้อนก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะใจร้อนกับสถานการณ์นั้นนะ หรือหงุดหงิดนะคะถ้าเป็นเรื่องเงินน่ะออมมองว่าชาวสิงห์นะยังมีภาวะของการคือจ่ายง่ายจ่ายไวอยู่อะนะคะแล้วก็อาจจะรู้สึกผิดหวังกับยอดนะคะหรือว่าเขาเรียกว่ามันเข้ามาไม่เท่ากับที่เราคาดหวัง นะคะ ก็เลยหงุดหงิดตรงนั้นนะคะหรือว่า ตัวคุณเองเนี่ย มีพลังงานของการที่แบบ จ่ายไวพอจ่ายไวมันก็เลยทำให้การเงินนะคะมันก็สูญเสียเสียหายไปได้นะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเอามองว่ายังมีความมั่นคงอยู่นะเพราะมันปิดสีไม้เท้านะคะยังมีความมั่นคงอยู่หรือว่าคนในครอบครัวสามีภรรยาแฟนนะหรือพ่อแม่ก็แล้วแต่อาจจะมีผลทำให้การเงินของคุณเนี่ยมั่นคงได้หรือการงานมั่นคงได้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยออมมองว่าชาวสิงห์ที่คุณดูไม่พร้อมที่จะรับความรักไม่ว่าจะเป็นคนเก่ากลับมานะคะหรือจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาแล้วรอคอยที่จะมามั่นคงกันเนี่ยออมมองว่าส่วนหนึ่งตัวคุณเองเนี่ย อาจจะนะ ยังต้องการ ความสันโดษนะคะยังต้องการการปลีกวิเวกต้องการพื้นที่ส่วนตัวนะคะแล้วค่อนข้างหงุดหงิดนะคะกับสถานการณ์ที่แบบมันมีอะไรเข้ามาหาแล้วคุณก็ อยากจะปลีกตัวอยากจะปลีกวิเวกก็เลยหงุดหงิดก็ได้นะคะหรือว่าตัวคุณเองเนี่ย อาจจะรู้สึกหงุดหงิดใจนะคะ มีอารมณ์หึงหวงฉุนเฉียวนะคะกับความสัมพันธ์ที่คุณโฟกัสอยู่นะคะที่ทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งๆเนี่ยนะจนกระทั่งรู้สึกผิดหวังนะหรือมีความเสียความรู้สึกเกิดขึ้นนะคะ ในสถานการณ์นี้มันเหมือนกับอาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวก็ได้นะคะครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามามีส่วนหรือว่าสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างเข้ามามีส่วน หรือนะแฟนของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะมันอาจจะเป็นความรักที่ในลักษณะที่ยังพ่วงคนเก่า นะคะยังตัดคนเก่าไม่ขาดไม่ว่าจะเป็นชาวสิงห์หรือเขาก็ได้นะคะเอาล่ะอย่างที่ออมพูดไปว่าพอไพ่มันขึ้นไม่ได้สวยมากนักออมจะเปิดให้เพิ่มนะคะ เอาล่ะชาวสิงห์ ไม่เป็นไรนะคะใน3เดือนนี้มันอาจจะอยู่ในช่วงของการที่คุณเนี่ยยังอยู่ในภาวะอารมณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะมันยังต้องรอนะคะมันยังไม่ค่อยได้เติมเต็ม แต่มันยังมั่นคงเพราะฉะนั้นเรามาดูให้เพิ่มค่ะ ขอให้ไพ่ได้บอกหน่อยเถอะว่าสิ่งดีๆที่จะเข้ามาค่ะ สุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นยังไงดูหน่อยสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาชาวสิงห์ใน3เดือน สิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาชาวสิงห์ใน3เดือนนะคะ ขอดูหน่อยสุดท้ายแล้วมันจะมีอะไรดีๆเข้ามาอีกไหมนะคะ Seven of Cups นะคะ Ten of Wands Five of Pentacles นะคะThe Hierophant อ่ะ King of Pentacles โอเค High Priestess นะคะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับชาวพฤษภชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรชาวกรกฎหรือมีนนะคะ โอเคอ่ะมีเรื่องดีๆแล้วเห็นไหมคะนี่ นะราศีไหนที่เขาเปิดมาแล้วดีปุ๊บอมจะไม่เปิดเพิ่มนะคะแต่ถ้าเกิดดูแล้วเอ๊ะมันอื่นๆปุ๊บอมจะเปิดให้เพิ่มทันทีเลยนะคะอย่างที่อมบอกเลยนะคะว่า สิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาชาวสิงห์ใน3เดือนนะสุดท้ายนะคุณชาวสิงห์ สิ่งที่คุณคิดมากสิ่งที่คุณเหนื่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์การงานการเงินนะคุณอาจจะรู้สึกว่าโหยความสัมพันธ์ห่างเหินมันมีช่องว่างมันเหงาเหงามันหว่าเว้นะหรือว่าคุณรู้สึกการเงินการทองเอ้ยมันดูติดติดขัดขัดนะคะสุดท้ายเอามองว่าคุณยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานจักรวาลนะคะองค์เทพต่างๆที่คุณนับถือยังช่วยเหลือคุณอยู่นะคะช่วยให้คุณได้มีความมั่นคงหรืออาจจะช่วยส่งผู้สนับสนุนมาให้นะคะเป็นใครบางคนที่มาสนับสนุนคุณเป็นคนที่มาอยู่เป็นแบ็คให้คุณนะคะมาส่งเสริมเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์เอาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อาจจะยังช่วยกระชับนะคะให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงอยู่ได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณแบบเหนื่อยยากมาคิดมากมาใดๆก็ตามนะคะ ความรักการงานการเงินเนี่ยสุดท้ายเนาะมันปิดที่ความมั่นคงค่ะ ความมั่นคงยังมีค่ะอันนี้ออมยืนยันนะคะใน3เดือนข้างหน้าความมั่นคงยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เข้าข้างนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดูแลคุณเป็นอย่างดีออมมองว่าชาวสิงห์ใน3เดือนข้างหน้าคุณจะมีเซนส์ที่ดีมากๆเลยนะคะในเรื่องของความรักการงานการเงินนะคุณสามารถใช้เซนส์ของคุณนำทางได้เลยนะคะในการที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรในการที่คุณจะเคลียร์กับสถานการณ์ต่างๆนะการดีลงาน กับ partner คู่หูหุ้นส่วนกับกลุ่มกับทีมอะไรต่างๆการประมูล นะคะ การแข่งขันนะคะหรือว่า ในลักษณะที่คุณต้องติดต่อนะคะกับคนหลายๆฝ่ายนะคะเอามาว่าสุดท้ายคุณจะได้รับชัยชนะเห็นไหม นะคะ เพราะฉะนั้นนะ คุณจะได้รับชัยชนะ นะคะไม่ว่าจะในเรื่องใดๆนะชาวสิงห์ออมมองเห็นถ้าเป็นความสัมพันธ์บางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่แบบเฮ้ยเป็นเพื่อนกลุ่มก้อนเดียวกัน นะคะเป็นเรื่องของ option ตัวเลือกทางเลือกนะคะแต่นะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะแอบซ่อนเป็นเรื่องตัวเลือกทางเลือกนะเขามีแฟนแล้วเรามีแฟนแล้วแต่สุดท้ายออมมองว่าคุณน่ะยังเป็นฝ่ายกลุ่มชัยชนะยังมั่นคงอยู่ นะคะอย่างที่ออมบอกไปอ่ะการงานการเงินก็ยังมั่นคงนะคะการแข่งขันอะไรต่างๆการดีลอะไรต่างๆก็จะได้มีเกณฑ์ได้รับชัยชนะใช่ไหมอย่างที่ออมพูดไปอ่ะนะความมั่นคงชัยชนะยังอยู่ในมือคุณนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วนะคะใน3เดือนเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินที่เพิ่งอ่านรวบให้ไปเลยนะคะชาวสิงห์อ่ะก็ดีใจด้วยนะคะเนี่ยก็เปิดให้จนกระทั่งได้สิ่งดีๆมาจนได้เลยเนาะมันอาจจะต้องผ่านการรอคอยผ่านความเหนื่อยยากสักนิดนึงนะคะแต่สุดท้ายภายใน3เดือนคุณน่าจะได้เห็นสิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดไปเนาะในเรื่องภาวะของการ คุณสามารถที่จะกำชัยชนะและความมั่นคงนะคะไว้ในมือคุณได้นั่นเองนะจ้าชาวสิงห์เอาล่ะดีใจด้วยนะคะ <laughs> นะดีใจด้วยแล้วก็ฝากนะคะผลิตภัณฑ์สายมูนะคะทุกคนนะก็จะมีมังกรปั้นมือนะคะที่ผสมไม้มงคลนะที่ลุงรันนะคะที่เขากำลังเดือดร้อนเพราะโควิดตอนนี้เขาขายไม่ดีเอาเลยเอามาช่วยลุงรันขายนะคะก็จะเป็นมังกรปั้นมือไซส์นี้จะ599แล้วก็ไซส์นี้จะ899นะคะแล้วก็จะมีเซรั่มหน้าทองและสบู่หน้าทองจดอย.เรียบร้อยปลอดภัยผิวแพ้ง่ายใช้ได้ออมใช้อยู่ด้วยนะคะเซตนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้าง นุ่มชุ่มชื่นนิ่มเด้งกระจ่างใสนะสามารถใช้ลดฝ้าได้ด้วยนะลดสิวได้นะคะลดจุดด่างดำได้นะคะลดนะไม่ใช่ว่ารักษานะคะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติมีส่วนผสมจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นก็จะค่อยๆดีขึ้นนั่นเองนะทุกคนนะก็จะ299นะคะสบู่199แล้วก็จะมีโปรโมชั่นช่วงนี้สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็จะมีสีผึ้งมหาเสน่ห์ตลับทองและตลับเงินนะตลับเงินเนี่ยจะมีฤทธิ์ของว่านมหาเสน่ห์เยอะกว่าตลับทองนั่นเองนะเพราะฉะนั้นตลับทองมันก็เลย299ตลับเงินจะ399นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของเทียนเสริมดวงนะคะเสริมทั้งหมด4ด้านด้วยกันใครอยากจะเสริมด้านไหนลองสอบถามกันเข้ามาได้แท่งละ299นะคะเอาละฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะวันนี้ Aom Magic Tarot ก็จะลาไปก่อนแล้วนะคะชาวสิงห์บ๊ายบาย